สำหรับมือใหม่บางทีเราดูช่างมืออาชีพหลายๆคนวัดคิ้วแล้วเราอาจจะเกิดความงงเพราะว่ามีสเกลการวัดที่ละเอียดมากวันนี้ที่อาจารย์จะเอามาฝากคือวัดง่ายๆค่ะแนวตั้ง5เส้นแนวนอนอีก3เส้นพอแล้วจบไม่ต้องหลายขั้นตอนอย่างแรกเราต้องหาจุดกึ่งกลางเส้นที่1คือเส้นกลางหน้านะคะอิงจากตรงไหนหว่างคิ้วค่ะแล้วก็ดูที่จมูกเขาด้วยปีกจมูกเขาอยู่ประมาณไหนอันนี้คืออาจารย์อิงจากตรงหว่างคิ้วนะคะเป็นหลักเพราะจมูกเอียงนิดหน่อยเส้นที่2นะคะอาจารย์จะดูจากหัวคิ้วที่เราต้องการสร้างโดยอิงจากหัวคิ้วเดิมเป็นหลักถ้าหัวคิ้วเดิมชิดเกินไปก็จะขยับเข้าไปหน่อยถ้าหัวคิ้วเดิมห่างเกินไปก็อาจจะขยับมาข้างหน้าหน่อยเอาให้ดูแลสมดุลแล้วก็โงเ่เฮงดีเส้นที่3จะเป็นจุดโก่งนะคะโดยประมาณ 3.5 ถึง 3.7 นะเส้นที่4จะประมาณ 5.5 ถึง 5.7 เส้นนี้จะเป็นเส้นหางคิ้วนะคะเส้นที่5นะคะเป็นเส้นแนวเฉียงเส้นเดียวนะที่ mark เพื่อไม่ให้หางคิ้วยาวเกินนี้ซึ่งจะไม่สมดุลแล้วก็ทำให้คิ้วยาวเกินไปต่อไปจะเป็นเส้นแนวนอนนะคะมีทั้งหมด3ชุดด้วยกันค่ะโดยเส้นแรกจะเป็นเส้นหัวคิ้วขอบล่างนะคะลงประมาณขนคิ้วจริงลูกค้ามานิดนึงนี่ต้องดูขนคิ้วจริงเขาเป็นหลักโดยที่เส้นหัวคิ้วนะคะก็คือจะไม่เกินขนคิ้วจริงลงมามากในการทำงานของอาจารย์นะคะจะเน้นขนคิ้วจริงของลูกค้าเป็นหลักก่อนแต่ถ้าเกิดหัวคิ้วเขาค่อนข้างอยู่สูงเราอาจจะปรับเตี้ยลงมาเล็กน้อยจากขนคิ้วจริงเล็กน้อย 1-2 มิลแต่ถ้าในกรณีเคสที่หัวคิ้วทิ่มลงดูเครียดดูกังวลเราอาจจะต้องปรับขึ้น 1-2 มิลเช่นเดียวกันโดยไม่ห่างจากขนคิ้วจริงมากเกินไปเส้นนี้คือเส้นที่1นะคะในแนวนอนก็คือเราจะ mark ไว้ว่าบริเวณหางคิ้วจะต้องไม่เตี้ยกว่าหัวคิ้วนะเป็นเส้นกันตกค่ะถ้าเราทำเตี้ยกว่านี้แสดงว่าคิ้วอาจจะเตี้ยหรือตกเกินไปแล้วเส้นที่2นะคะจะเป็นเส้นหัวคิ้วซึ่งอาจารย์ก็จะดูจากขนคิ้วจริงของลูกค้าเป็นหลักและขนาดคิ้วที่ลูกค้าต้องการที่เราตกลงกันไว้อยากได้คิ้วหนาคิ้วขนาดกลางหรือคิ้วเล็กเส้นแนวนอนเส้นที่2จะเป็นเส้นขอบบนของหัวคิ้วนะคะเราจะสร้างหัวคิ้วไม่เกินขอบนี้ค่ะเส้นที่3นะคะจะเป็นเส้นจุดโก่งนะคะโดยที่อาจารย์จะทำสูงกว่าเส้นหัวคิ้วประมาณ 1-2 มิลเพื่อ mark ไว้แล้วก็จะเป็นตัวเช็คด้วยว่าหน้าสองข้างของลูกค้าเท่ากันหรือไม่ตัวนี้นะคะจะเป็นเส้นจุดโก่งโดยเส้นนี้จะเป็นเส้นแนวนอนที่สูงกว่าหัวคิ้วเล็กน้อยแล้วก็เป็นตัววัดด้วยว่าหน้าสองข้างของลูกค้าเท่ากันหรือไม่จะเห็นได้ว่าณจุดที่สูงเท่ากันขนคิ้วจริงจะเตี้ยกว่าแนวเส้นเล็กน้อยข้างนี้ขนคิ้วจริงจะสูงกว่าเล็กน้อยแปลว่าลูกค้ามีคิ้วสองข้างที่สูงไม่เท่ากันนอกจากนี้นะคะสังเกตอาจารย์จะใช้การนั่งวาดเพราะว่าเวลาที่นั่งวาดลูกค้าหลับตาลืมตาเราจะเห็นระยะระหว่างคิ้วกับดวงตาระยะจริงเพราะเวลาที่เรานอนบางทีระยะจะไม่ใช่ระยะจริงเช่นหนังตาอาจจะไม่ได้ตกเท่าตอนนั่งดังนั้นอย่าลืมเช็คลูกค้าตอนนั่งทุกครั้งนะคะการวาดนะคะพยายามดึงผิวลูกค้าให้ตึงแล้วก็วาดเส้นให้เล็กนะคะเพราะว่าจะทำให้เราไม่หลงเส้นเนาะถ้าเกิดเส้นใหญ่เกินไปบางทีคิ้วอาจจะทำให้ไม่เท่ากันได้ข้างนี้ของลูกค้าจะสูงกว่าข้างนู้นเล็กน้อยนะคะดังนั้นต้องระวังอย่าทำให้เตี้ยจนเกินไปเพราะจะดูแล้วชิดตากว่าข้างนู้นต้องสร้างหางปลอมขึ้นไปข้างบนเล็กน้อยเนาะเพราะว่าคิ้วเขาตกเลยล่ะเคสนี้แล้วก็หนังตาเยอะในเคสที่คิ้วตกหนังตาเยอะก็ไม่แนะนำให้ ทำคิ้วตรงมากสำหรับอาจารย์นะคะ ทุกครั้งหลังที่วาดคิ้วให้ลูกค้าเสร็จแล้วจะวาดให้ดูแค่ข้างเดียวก่อนค่ะ เพื่อให้ดูว่าลูกค้าชอบไหมแล้วเราจะทำอะไรให้เขาบ้าง อย่างในเคสนี้ก็คือคิ้วเขาตกเราก็ปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าขนเขาเยอะมาก แล้วเราก็จะเติมบริเวณบนของหางคิ้ว โก่งมากไม่ได้เพราะว่าขมับเขาค่อนข้างแคบ ดังนั้นเวลาทำคิ้วเนี่ยดูพื้นที่เปลือกตาและพื้นที่ขมับดีๆนะคะ ทีนี้เรื่องที่สำคัญที่ต้องย้ำเลยนะคะ อย่ารับปากลูกค้าว่าคิ้วสองข้างจะเท่ากัน เพราะไม่มีทางเป็นไปได้นะคะ เรามีหน้าที่ทำได้เพียงให้ใกล้เคียงและสมดุลที่สุดค่ะ อย่างในเคสนี้นะคะที่ดูเหมือนจะเท่ากันแต่จริง ๆ แล้ว ระดับตาของนางแบบนะคะ ข้างนี้ถ้าหลับตาเราจะเห็นชัดเลยว่า ข้างนี้ตาเตี้ยกว่าข้างนี้ ดังนั้นคิ้วข้างนี้นะคะ จะมีระยะที่ชิดดวงตามากกว่า อย่างที่อาจารย์บอกพอวัดจุดโก่งปุ๊บเห็นไหมคะ แนวขนเขาจะเตี้ยกว่าชัดเจน สิ่งที่เราทำคือข้างที่ตาเตี้ยกว่า คิ้วก็ต้องสร้างเตี้ยให้สัมพันธ์กับดวงตาด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่อาจารย์ใช้สำหรับวัดและวาดคิ้วในเคสนี้มีแค่นี้ค่ะ trick สุดท้ายที่อาจารย์จะฝากไว้นะคะ ก่อนให้ลูกค้าดูโครงคิ้วที่เราสร้าง แนะนำให้ลบจุด mark ต่างๆ ออกค่ะ จะทำให้ลูกค้าเห็นคิ้วจริงที่เราออกแบบ แล้วก็ไม่หลอกตาเราเองด้วยสองคือตัว mark ที่จะใช้ mark จุดต่างๆ อาจารย์แนะนำเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อน ถ้าเป็นสีที่เข้มเนี่ยจะทำให้หลอกตาเวลาวาดคิ้วจริง กับโครงคิ้วที่เราสร้างได้ รู้วิธีวัดและวาดง่าย ๆ แบบนี้แล้ว กดบันทึกคลิปนี้ไว้และนำไปใช้กันนะคะ